วันนี้ชวนคุณผู้ฟังมาเที่ยวกันดีกว่าครับ ไปที่บ้านธรรมชาติอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับ หลายคนรู้จักเขาวงเวียนใช่ไหมครับ ผมเนี่ยไปดูข้อมูลจากเพจของสำนักงานททท.ครับเขาแชร์จากเพจเที่ยวกันวันหยุด ลองเข้าไปดูนะครับททท.เพจเที่ยวกันวันหยุด น่าสนใจมากๆเลยขออนุญาตเล่าให้ฟัง ขออนุญาตเจ้าของเพจด้วยนะครับนำเรื่องต่างมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังตรงนี้ กับช่วงเวลาของรายการเรานะครับกับ mcot Radio Network วิทยุอสมท การเดินทางไปธรรมชาติเนี่ย ก็เดินทางไปหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางจากตัวเมืองตราด มุ่งไปยังแหลมงอบ แล้วก็เลี้ยวไปหาท่าเฟอร์รี่ ซึ่งอยู่ติดกันกับท่าเฟอร์รี่ธรรมชาตินะครับ เช่นเดียวกันครับ คุณเดินทางจากแสนตุ้งเนี่ยคุณก็สามารถเดินทางผ่านสนามบินท่าโสมเลื่อยไปผ่านบ้านบางกระดานแล้วก็สู่อ่าวตาลคู่แล้วก็เลี้ยวเข้าไป ฐานธรรมชาติเช่นเดียวกันก็ผ่านบ้านธรรมชาตินะครับ แน่นอนครับการไปทำกิจกรรมของที่นี่เนี่ยนอกจากคุณจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายของความเป็นเสน่ห์เอกลักษณ์ของชุมชนแล้วคุณยังไปได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยครับ ชุมชนที่นี่ผู้คนที่นี่น่ารักมากนะครับ ตั้งแต่เรื่องของคุณค่าของภูมิปัญญาชุมชนที่เป็น นำใบไม้ใบหญ้ามาต่อยอดให้เกิดมูลค่าด้วยการนำใบไม้ จาก สามป่านะครับ ก็คือป่าชุมชนแหละครับ แล้วก็รวมถึงป่าสมุนไพรต่างๆ ป่าชายเลน เอามามัดย้อม มัดย้อมในที่นี้คือใช้เทคนิคในการไปต้ม แล้วก็เอาผ้าขาวๆครับ ไป แช่หรือไปชุบ เราเรียกกันว่าเป็นการย้อมผ้า เสร็จแล้วก็เอามาทำทางเทคนิค ใช้ใบไม้เนี่ยเอามาทำความร้อนนะครับทำให้เกิดเป็นสีจากธรรมชาติ สีสันลวดลายสวยงามมากคุณผู้ฟังครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์มีกิจกรรมที่เป็นแบบ DIY อะครับ เป็นผ้าย้อมสามป่าที่ระลึก เป็นของที่ระลึกนะครับ เป็นของฝาก พื้นเดียวในโลกที่มีออกแบบและสร้างสรรค์โดยฝีมือคุณเองเลย ชุมชนก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับ แล้วก็โดยใช้ดอกไม้ใช้ ใบไม้ตามฤดูกาลที่มันออกครับ ที่มันมีความแตกต่างกันไปครับ นี่คือเสน่ห์ของที่นี่ครับบ้านธรรมชาติล่าง เขามีเพจของวิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่างด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณเบื่อคุณไม่อยากไป คุณเนี่ยสามารถไปทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้อีกครับ เช่นเป็นกิจกรรมของสาวออฟฟิศที่นั่งอยู่แบบอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ อยู่กับคนอยู่กับสังคม อยู่กับรถราคนฟันต่างๆ เกิดความเครียดเมื่อยล้า วิธีการที่นี่เขาคือใช้วิธีการในการ นวดครับ นวดเพื่อที่จะผ่อนคลายด้วยสปาแบบผืนทรายแดงอุ่นๆ ไปฟังเสียงคลื่นริมทะเล แล้วก็มีพระอาทิตย์ที่สวยงามยามเย็น กิจกรรมที่ทำให้รู้สึกสบายตาผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สบายใจพร้อมๆกันสูดหายใจให้เต็มปอดเลยนะครับผู้ฟังครับ ประกันได้ว่าคุณมาที่นี่แล้ว มันครบจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าคุณเบื่อจากเหตุการณ์ที่ผมเล่ามาทั้งหมดแล้ว คุณไม่อยากไปละ คุณอยากไปอีกที่หนึ่งในที่ที่มันแบบ มันดีกว่าแบบนี้เขาก็มี detail ครับ นั่นคือกิจกรรมการ สร้างสรรค์นักประดิษฐ์สายสุขภาพที่เรียกว่าสายแบบ Healthy Healthy Made ประมาณนี้ ก็จะได้อวดฝีมือในการทำแบบ spa foot bomb นะครับจากสมุนไพรท้องถิ่นที่มีหลากหลายครับ สมุนไพรแต่ละท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยมันก็มีความหลากหลายตามภูมิปัญญาดั้งเดิมมาแต่โบราณกาลใช่ไหมครับมาหลากหลายตามสรรพคุณมันก็ช่วยในการเช่นบางอย่างเนี่ยมันลดอาการปวดเมื่อย ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในของเท้าของร่างกายเราได้แบบนี้เป็นต้น ใครที่ชอบสีสันรูปแบบต่างๆในความสวยงามที่มีการดีไซน์ตามจินตนาการของเราเองเนี่ยกิจกรรมที่น่าสนใจเขาก็จะมีวิทยากรมาเล่าให้ฟังด้วย เป็นการเพิ่มมูลค่าของสมุนไพรไทยขึ้นเรานึกถึงภาพของสปานะครับเวลาเราเข้าไปแล้วจะมีกลิ่นของความเป็นอบอุ่นแบบนั้น แล้วเขาเอามาประยุกต์ทำกันบริเวณ รีสอร์ทใกล้ๆนะครับบริเวณชุมชนวิสาหกิจนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับที่คุณเองจะได้มีโอกาสได้สัมผัสนะครับ ก็น่ารักมากครับผู้ฟังครับหนึ่งในบรรยากาศที่อยากชวนคุณผู้ฟังมาอัปเดตกันเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณเบื่อแล้วคุณล้าแล้วคุณไม่อยากไปแล้ว คุณก็ไปอีกที่หนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าเวลาที่คุณไปแล้วคุณจะมีความสุขกับมันอย่างแน่นอน นั่นก็คือสมุนไพรไทยที่เป็นแบบ คือเป็นพืชทางยาครับ ทางยาที่นี่คือหมายถึงว่าการเสริมสุขภาพ เกี่ยวกับการรักษาโรคส่งต่อภูมิปัญญารักษา รุ่นสู่รุ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีการส่งเสริมให้มีการปลูกสมุนไพรเพื่อใช้ภายในหมู่บ้านที่นี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม นอกจากนี้แล้วจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยในชุมชนคุณยังมาพร้อมกับกิจกรรมที่เป็นการทดลองประสบการณ์ใหม่ในการลงมือทำการประคบสมุนไพรด้วยตัวคุณเอง แล้วก็มีของที่ระลึกจากภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าด้วยนะครับ ที่สามารถนำกลับไปฝากคนที่คุณเคารพรักได้ เป็นก้อนหอม ประคบ ต้องเอาไปใส่ในหม้อนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเพื่อที่จะเอามาประคบร่างกายคุณหอมแล้วพาให้คุณเนี่ยหลับสบายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ครับน่าสนใจเหมือนกันอีกจุดหนึ่งฮะครับผม เอาครับ แต่ถ้าคุณเบื่อ มีอีกฐานนะครับที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือกิจกรรมผ้า แบบยังไงคือเป็นแบบผ้าแบบฟูโรซิกิ ที่ประยุกต์นำเศษผ้า eco print นะครับเอามาใช้ ชุมชนที่นี่ก็มีการแบบออกแบบการจัดกลีบ การวางกลีบ การผูกการทำเป็นกระเป๋าหิ้ว การผูกสร้างขึ้นเป็นที่เก็บของน่ารักน่ารักในสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เป็นต้นแล้วแต่ดีไซน์คุณเลย ก็ถือว่าเป็นการลด ขยะที่เกิดจากการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งนะครับ ดีต่อใจของผู้ให้แล้วก็ถูกใจของผู้รับอีกด้วยนะครับผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะมีโอกาสได้มาแล้ว ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบตามๆกันนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น อีกกิจกรรมหนึ่งครับที่คุณไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนั่นคือเรื่องราวของการจัดการขยะของที่นี่ครับ คุณลุงเนี่ยนะครับแล้วก็คุณป้าเนี่ยนะครับแห่ง ชุมชนที่นี่เนี่ยเขารักแล้วก็เป็นนักรีไซเคิลเลยนะครับเขามองเห็นถึงปัญหาขยะที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนต่อ พื้นทะเลแล้วมันสร้างผลกระทบมากมายต่อสัตว์ ที่อยู่ในทะเลนะครับเขาก็เลยมีการออกแบบแล้วก็สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ให้เพิ่มมูลค่าทั้งแจกันกระถางอิฐบล็อก เอามาทำเป็นกิจกรรมน่าใช้น่าใช้เช่นเป็นป้ายบอกทางเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่เป็นต้นเป็นกระถางปลูกต้นไม้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะได้มีโอกาสได้ ออกแบบแล้วก็คิดจินตนาการสร้างสรรค์ของคุณแล้วเนี่ยก็ยังเข้าสู่โหมดของการเป็นนักแบบนักออกแบบนัก detail ซึ่งก็ถือว่าชุมชนที่นี่ มีความพร้อมในการต้อนรับคุณแบบนี้ด้วยชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อีกที่หนึ่งครับที่ต้องบอกเลยครับว่าต้องไม่พลาดเช่นเดียวกันเมื่อคุณมาที่นี่นะครับอาหารครับถือว่าเลือกกินดีมีประโยชน์แน่นอนเป็นชุด ยาครับ สมุนไพรพื้นบ้านของไทยๆเราเนี่ยแหละครับที่ชุมชนที่นี่เนี่ยก็มีการรวบรวมเอาไว้แล้วก็มีการเตรียมไว้รับกับนักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยอุดมไปด้วยคุณค่า ของความคิดคุณค่าเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเอามาประยุกต์ผ่าน ของกินของใช้ในพื้นที่ ชุมชนธรรมชาติล่างก็อุดมไปด้วย เกี่ยวกับเรื่องของแหล่งทรัพยากรที่สำคัญสำคัญแล้วเขาก็นำนวัตกรรมเหล่านั้นนะครับเอามาประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันเป็นทั้งยาแล้วก็กินไปได้เลยบำรุงสุขภาพบำรุงผิวไปในตัวด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้โหนี่น่าสนใจมากครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชุมชนที่ อบอุ่นแล้วก็เข้าไปแล้วไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังครับนอกจากนี้แล้วชุมชนบ้านธรรมชาติล่างเนี่ยยังมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ เสริมความแข็งแรงเมื่อคุณอยากผจญภัยเดินขึ้นไปบน Small Hill ครับตามหาต้นตะบกยักษ์เก่าแก่ของชุมชนที่นี่ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วที่สำคัญคือเป็นจุดเช็คอินดูวิวสูงๆมองเห็นเกาะช้างแบบพาโนรามาเลย ที่นี่ครับคุณก็จะมีโอกาสได้เห็นทะเลสีครามสุดลูกหูลูกตาเลยครับเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินยามอัสดงที่แบบโอ้โหโคตรเทพ ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวครับ หลายคนได้มีโอกาสได้มาแล้วก็อย่าลืมไปเล่าบอกต่อๆเพื่อนด้วยนะครับว่าที่นี่ยังมีอะไรอีกมากมายครับที่คุณเองเนี่ย ยังมาไม่ถึงแล้วก็เชื่อว่าชุมชนธรรมชาติร่างนั้นเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่น่าจะทำให้หลายคนเนี่ย ประทับใจแล้วก็มีความสุข อย่างแน่นอน อย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมเช็คอินอย่าลืมบอกเล่าต่อกันด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับจากททท.สำนักงานตราดเด้อ ขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับกับเพจจากเที่ยวไปด้วยกันนะครับ